สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่วังโปนกรุบกรุบคนนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาพบมาพอกันครับ ปูขะแม Channel ครับผม มานี่เก็บบรรยากาศชิวๆครับ หลังจาก ปูขะแม ไปกรีดยางมาครับพี่น้องครับ ไปกรีดยาง เพราะว่าออกจากงานประจำครับผม ออกจากงานประจำอยู่จากกรุงเทพมาครับผมแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเฮาครับ พี่น้อง กลับมากรีดยางพาราครับผม ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน นะครับ อยู่อำเภอขุนหาญครับผม จังหวัดศรีสะเกษ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม อ่า เป็นกำลังใจครับ อ่า พี่น้องที่เฮ็ด YouTube ครับผม อ่า ความใฝ่ฝันที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์อีสานบ้านเฮา ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆครับ ปูขะแม Channel ครับผม นะครับ เก็บบรรยากาศ วิวข้างทางมาฝากพี่น้องครับ วิวบ้านๆครับผม เพื่อพี่น้องอยู่ อ่า ต่างประเทศ อยู่เมืองไกลครับผม อ่า คิดฮอดบ้าน คิดฮอดซอง เบิ่งบรรยากาศข้างๆทางครับ มีสวนยางพาราครับ เพราะว่าหลักๆนี่ อำเภอขุนหาญ เพิ่นสิมี อ่า อาชีพกรีดยางพารากันครับพี่น้อง ครับ เป็นรายได้ได้รายหลักเลยครับผม เพราะว่า อ่า สามารถสร้างรายได้ ตลอดทุกมื้อครับผม อ่า ทุกมื้อเลยครับ บรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้อง อ่า ข้างทางครับ อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อืม เส้นทางกลางสวนยางพาราก็งามเหมือนกันครับพี่น้องครับ สะอาดสบายตาครับพี่น้อง โอเค เก็บมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามให้กำลังใจปูขะแมครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ อ่า มุ่งหน้าสู่ การสร้างช่อง YouTube ไปนำกันครับพี่น้องครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสวนทุเรียนครับพี่น้อง เขาเอิ้นทุเรียนภูเขาไอ้ภูเขาไฟครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษขึ้นชื่อมากครับผม ขึ้นชื่อแห้ง เพราะว่าเป็นดินงามครับผมดินแดง อ่า ฝั่งสองฝั่งก็จะเป็นทุเรียนเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้งามแฮง งามขนาดครับ ผู้ใดบ่ปลูกทุเรียนก็สิปลูกยางพาราครับพี่น้อง นี่ ทุเรียนก็สิมักน้ำแหน่จักหน่อย ดู อีก สามสี่ ปีก็สิออกหน่วยครับ เดี๋ยวสิมาบีบให้เบิ่ง
อืมอร่อย
ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม สำหรับคนที่กรีดยางพารา จะให้กำลังใจกันครับพี่น้อง เพราะว่ายางละยางพาราก็ราคา ลงคักขนาดครับ โอ้ลงคักขนาดเลยยางพารา ยามใดสิได้โลละสามสิบสี่สิบเนาะ โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอกำลังใจพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ปูขะแมChannel ฝากเนื้อฝากตัวครับผม ลูกหลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผม สวัสดีครับผม